สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 24 เดือน 10 2024 นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี TMAN KBANK KTB ADVANC SCB GULF DELTA PTTEP CPALL แล้วก็ BDMS ตามลำดับนะ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อนนะเซต วันจันทร์ที่ผ่านมาไม่ใช่วันจันทร์สิ ถูกไหมวันอังคารใช่ไหม วันอังคาร ลงมา 18.42 จุดหรือคิดเป็นลบ 1.24% ก็ค่อนข้างหนักนะครับ ก็ เหมือนที่เราได้อ่านกราฟไว้นะ ก็คือว่า ตัวนี้เนี่ยใน time frame 1 ชั่วโมงนะ มันเริ่มเป็นสีแดงถูกไหม ตรงนี้นะวันที่ 21 ถูกไหมครับ 22 มาก็ร่วงมาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตอนนี้หลุด 1,474 ที่เราให้ไป นะ ตอนนี้หลุดแบบนี้หมายความว่าอะไรก็คือใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย เขาเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลง นั่นหมายความว่า ในระยะ สั้นๆเนี่ยมีโอกาสลงมาทดสอบที่ 1,461 ใน time frame 1 ชั่วโมงนะ ใน time frame 1 ชั่วโมงนะ ถ้าหลุดตรงนี้ ก็มีแนวรับอีกทีก็คือ 1,433 1,433 นะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ ต้องขายทำกำไรหุ้นบ้างนะ ต้องขายทำกำไรหุ้นบ้างนะครับ คราวนี้ ใน time frame day ภาพ เสียทรงหรือยังก็ไม่ได้เสียทรงนะ ก็คือว่า ย่อเพื่อจะได้ไปต่อ เพราะว่าอะไรคือเขาขึ้นมาตั้งแต่ 1,273 อะขึ้นมา 1,500 ก็ เยอะนะ ก็จะเยอะนะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะไปต่อแบบว่าถ้าเราจะคาดหวังไปต่อว่าอ่ะให้ไป 1,550 1,579 เนี่ยเขาต้องย่อก่อน เพื่อจะได้มีแรงขึ้นไปต่อนั่นเองนะ จากกราฟก็ขายทำกำไรนะ ขายทำกำไรบ้างนะ ขายทำกำไรบ้างสำหรับคนที่มีหุ้นอ่ะคราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันบ้าง มา ตัว TMAN นะ TMAN เห็นไหมหุ้น IPO ง่ายๆอ่ะมันทำ High ทำ Low ที่ตรงไหนก็ ตีไว้ ตีแนวรับแนวต้านไว้เสร็จปุ๊บ ถ้ามันวิ่งแบบนี้ถูกไหม มันวิ่งแบบนี้เนี่ยมันวิ่งอยู่ในกรอบแล้วก็ยังไม่ต้องทำอะไร จนกว่ามันจะทะลุขึ้นข้างบน อันเนี้ยแล้วก็บายตาม แต่ว่าถ้ามันหลุดแนวรับก็จบข่าวเราก็ไม่ต้องเทรด ซึ่งตัวนี้ จบข่าวเป็นที่เรียบร้อยนะ TMAN หลุดแนว18บาทไปนะ คำถามคือ ไปไหนต่อนะแนวรับไปไหนต่ออ่ะ15บาท90ตรงนี้ ตรงไหนอีก14บาท60แบบนี้ นะ แบบนี้ นะ ใครที่เพิ่งเข้ามา ช่วงเนี้ยช่วง บ่ายสามเนี่ยก็โอ้ทำใจลำบากเลยนะเห็นไหมแท่งราคาสีเขียวเนี่ยหมายว่ามี คนซื้อ นะช่วง บ่ายสองถึงบ่ายสามเนี่ยมีคนซื้อแล้วก็ร่วงลงมาอย่างนี้เลย นะ แนวรับ15บาท90นะก็รอลุ้นแล้วกันว่าตรงเนี้ยมันจะเด้งหรือเปล่า ถ้ามันไม่เด้งนะถ้ามันไม่เด้งมันก็จะลงต่อไปที่แนว14บาท60นะ สำหรับเจ้าตัว TMAN อ่ะ คราวนี้ ตัวถัดมา ตัว KBank KBank ก็ ลงมาตามที่เราได้อ่านค่าไว้นะหลุดแนว148บาทไปละนะครับหลุดแนว148บาทไปละ ก็รอดูนะรอดู140 144โซนเนี้ยจะมีการเด้งหรือเปล่าตัวนี้ผมเอาออกนะก็คือ KBank เราต้อง ขายแล้วนะเราต้องไม่มีหุ้นแล้วนะ รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ รอดูอีกทีหนึ่งนะ ตัวถัดมา KTB ก็หลุด21บาท21บาท10สตางค์หลุดเป็นที่เรียบร้อย แบบนี้2แดงนะ2แดงก็มีโอกาสลงต่อ ลงต่อมาตรงไหนก็แนวรับแรก แล้วก็มีโอกาสเด้งตรงนี้ เราให้เส้นค่าเฉลี่ย75วันเป็นแนวรับที่2นะก็คือ19บาท50เนี่ย แนวรับ20บาท20สตางค์เนี่ยคือตรงนี้เนี่ยบริเวณตรงนี้ หลุดไม่ดีนะ ตรงเนี้ยหลุดไม่ดีนะ ถ้าหลุดก็มีโอกาสลงมาทดสอบที่ 19.50 บาทนะ ขายออกก่อนถ้าคุณมีทุนแถวๆเนี้ย18 บาท 19 บาทเนี่ยขายออกก่อนตอนนี้ก็ยังมีกำไรอยู่นะตอนนี้ก็ยังมีกำไรอยู่ แต่ว่าถ้าคุณมีทุนแถวๆเนี่ยโซนข้างล่างเนี่ย15 16ถือไปเถอะ15 16ถือไปนะ ถัดมา Advance Advance สองแดงเหมือนกัน ก็ขายนะสองแดงแบบนี้ก็ขายนะหลุดเป็นที่เรียบร้อย นะรอดูแนวรับแถวแถว257แล้วก็253โซนนี้ รอดูมีโอกาส ตรงนี้ไม่มา อาจจะไม่มา ตรงนี้อาจจะไม่มา รอดูตรงนี้นะ ขายออกก่อนนะ ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Advance รอดู ช่วงนี้ก็ให้ขายน่าจะให้ขายทุกตัวนะ อ๋อ SCB ไม่ได้ให้ขายนะ SCB ยังโอเคแท่งราคายังเป็นสีเขียวอยู่นะ แท่งราคายังเป็นสีเขียวอยู่ก็ ถือได้นะสำหรับตัวนี้ตัวถือได้ แล้วก็ stop loss ก็อยู่ตรง นี้ 108 บาท 50 สตางค์ stop loss อยู่ตรงนี้108 บาท 50 สตางค์ นะ แนวต้าน115 บาท 50 สตางค์ ถ้าผ่านไปได้ก็120นะ ถัดมากราฟกราฟก็อยู่ในโซนแนวต้านสำคัญเนาะ แล้วแท่งราคาเป็นสีแดงแบบนี้ก็ แบ่งขายทำกำไรบ้างนะถ้าคุณมีทุนแถวๆ55 58เนี่ยแบ่งขายทำกำไรบ้างนะแต่ว่าถ้าแบบ37 บาท40 บาทถือไปเถอะไม่เป็นไรนะถือไปเถอะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสร้างแนวต้านขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ โอเค ตัวนี้เอาออก ขอดูเป็นแท่งเทียนหน่อย แท่งเทียนถ้าหลุดตรงนี้นะถ้าหลุดตรงนี้ไม่ดีนะ 65 บาท 75 สตางค์ หลุดตรงนี้ไม่ดีนะครับ ก็พิจารณาขายทำกำไรบ้างเนาะ ถัดมา Delta เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะเป็นแนวโน้มขาขึ้นตัวนี้ก็ถือต่อไป แนวต้าน อยู่ที่140ใครที่มี หุ้นตั้งแต่60 บาท70 บาทถือไปนะไม่หลุด106 บาทก็ไม่ขายนะไม่ขายถือต่อไป ถัดมา PTTEP ลงมาถึงแนว รับที่126ละก็ตามกราฟนะตามกราฟที่ เราได้อ่านกันไปนะครับ คราวนี้ ถ้าหลุดตรงนี้นะ เจอกันอีกทีก็113 บาทนะ113 บาทสำหรับ PTTEP แนวต้านเราต้องขยับลงมาละต้องเป็นแนวนี้135 บาท 50 สตางค์นี่คือแนวต้านนะ ถัดมา CPALL เป็นแนวโน้มขาขึ้นแท่งราคาเปลี่ยนสีละเป็นสีแดง ก็คือขึ้นไปทดสอบแนวต้าน67 บาทไม่ผ่านนะ ก็ย่อ นะตรงนี้ก็ถือไปได้แหละนะสำหรับ CPALL ไม่หลุด64นะไม่หลุด64ก็ถือไปได้เรื่อยๆเป้าหมายก็คือนู่นอ่ะ71 73นะ ถัดมา BDMS BDMS ย่อลงมานะ ย่อลงมาตาม กราฟนะครับก็คืออยู่ในโซนที่ น่าสนใจละนะรอสัญญาณการกลับตัวนะรอสัญญาณการกลับตัวที่บริเวณ28 บาท28 บาท 50 สตางค์ ถ้ามีสัญญาณการกลับตัวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้า ไม่มีนะเราก็มารอที่25 บาท 50 26 บาทโซนข้างล่างนี้นะ โอเคก็ครบถ้วนนะครับทั้ง10ตัวนะก็ ช่วงนี้มีกำไรหุ้นที่มีกำไรก็ ล็อกกำไรไว้หน่อยนะล็อกกำไรไว้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้ แบบให้มัน ล้อไปตัวเซ็ตเนาะเพราะว่าเซ็ตมันเริ่มมีสัญญาณบอกว่าให้ขายนะ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับวันที่9วันที่10จะมีสอนนะครับก็คือ เป็นที่ Skyview นะใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะ แต่ว่าพาเทรดได้กำไรหลักแสน <laughs> นะครับก็แล้วแต่ตัวแล้วแต่ทุนนะ คุยเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับแล้วก็ ตัว วันที่16 17ก็มีที่สงขลานะครับใครที่สนใจเพื่อนๆชาวใต้ก็มา สอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ วันนี้คงประมาณนี้สวัสดีครับ